ทนายตั้มขอบคุณแม่ชมพู่ลั่นพยานเตี๊ยมบันเทิงแน่ลุงพลถ้าผิดจริงก็ช่วยไม่ได้ ทนายตั้ม ษิทรา เบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน และทนายลุงพล โพสต์ข่าวที่แม่ชมพู่ให้สัมภาษณ์ชื่นชมทนายตั้มเป็นทนายที่เก่งมีฝีมือ โดยแม่ชมพู่เองเตรียมหาทนายมือดีมาสู้ พร้อมทั้งบอกว่ามีความหวาดกลัวเรื่องพยานหลังลุงพลได้ประกันตัว โดยทนายตั้มโพสต์ข้อความว่าขอบคุณที่ชมนะครับ แต่พยานคนไหนที่พูดความจริงไม่จำเป็นต้องกลัวผมเลย ผมถามยังไงก็ไม่แตกแต่หากมีคนเตี๊ยมให้โกหกผมรับรองความบันเทิงแน่นอนลุงพลก็เหมือนกันถ้าทำผิดจริง ต่อให้มี 10 ษิทราก็ช่วยอะไรไม่ได้ ขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์ขอให้มันจริงเหอะอย่าโดนพลมันหลอกนะซึ่งทนายตั้มก็ตอบด้วยว่าถ้าลุงพลหลอกผม ผลร้ายก็เกิดกับตัวเองเองครับ ขณะที่ก่อนหน้านี้ทนายตั้มยังได้โพสต์ถึงอธิบดีอัยการสำนักงานอาญาธนบุรีด้วยว่าเห็นข้อเสนอแนะของอาจารย์ปรเมศวร์ อินทรชุมนุมที่ไปออกรายการและโพสต์ถึงผมขอบคุณที่สั่งสอนเรื่องการเป็นทนายที่ดีนะครับ ผมไม่ขอตอบโต้แค่อยากโพสต์ให้อาจารย์เห็นว่าผมทราบคำแนะนำแล้ว ขอบคุณอาจารย์มาก อาจารย์เป็นผู้ที่ผมรักและให้ความเคารพเสมอมาครับ